กลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับสำหรับคมชัดลึกศึกมวยโลกครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของการถ่ายทอดสดนะครับคู่นี้เป็นมวยสากลหญิงนะครับชกกัน 4 ยกนะครับชก 2 นาทีพัก 1 นาที 104 ปอนด์นะครับ พอไปพี่น้องครับนี่เป็นนักชกจากประเทศไทย สาวหน้าสวยบัวริมบึงม.กรุงเทพธนบุรีก่อเกียรติยิมครับเจอกับนักชกจากสปป.ลาวมุมน้ำเงินยอดลิลลี่เดี๋ยวมาชมมวยครับโอ้คู่แรกเปิดหัวได้สนุกเหลือเกินครับ
มาเลยครับเปิดฉากมาน้องแป๋วบัวริมบึงครับนักชกหน้าหวานฝีมือนี่โอ้โหถือเข้าคันนี่ยอดมวยเลยนะครับ
วันนี้น็อกได้ด้วยนะถ้าบอกว่าน็อกได้นี่ประธานในการจัดการแข่งขันประธานกรรมการสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกเนี่ยคุณชาญตุลยาพิสิทธิ์ชัยเนี่ยมอบพิเศษ 5,000 นะ 5,000 นะ
โอ้โหแจกกันเต็มที่เลยทีเดียวนะครับชกให้เต็มที่พอแล้วครับบนเวทีอะไรจะเกิดขึ้น
5,000
วันนี้แฟนๆหมัดมวยเดินทางก็มาให้กำลังใจนักมวยจากประเทศไทยเยอะเหลือเกินครับ โอ้โหจังหวะปล่อยหมัดมาน่าสนใจเลยครับ ยอดลิลลี่ครับ จากสปป.ลาวแล้วก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
บัวริมบึงนี่หยุดไป 4-5 ปีนะครับ ตอนนี้เป็นพยาบาลอยู่นะครับ
โอ้โห
นี่นะบอกว่าหยุดไป 4-5 ปีนะกลับมามันหมั่นเขี้ยวเลยครับพี่นนท์
แต่ไม่ต้องห่วงเลยในนามของก่อเกียรติโปรดักชั่นเนี่ยนักมวยถึงจะหยุดไปเนี่ยนะซ้อมตลอดเนี่ยมีโปรแกรมมีไม่มีโปรแกรมมีซ้อมตลอดนี่
โอ้หน้าสวยนะแต่ออกหมัดมาเนี่ยดุเหลือเกินครับ
ผู้ชายอย่าไปลองนะ อย่าไปสะกิดสะเกาไปลองไม่ได้นะ
<laughs>
5,000 นะครับวันนี้รับพิเศษเลยน็อกได้นะครับจากนี่ประธานบริการนะครับประธานกรรมการของสวนลุมไนท์บลาซ่าคุณชาญตุลยาพิสิทธิ์ชัยนะครับวันนี้มอบ
แม่
5,000 เลย
น็อกได้น็อกเลยนะครับรางวัลพิเศษกำลังใจกับนักมวยครับ
อย่ารอช้านะครับ 5,000 รอคุณอยู่นะฮะ
ใครน็อกก็ได้นะครับไม่ว่าแดงไม่ว่าน้ำเงินครับ
แม่ต้องยอมรับนะครับในนามของก่อเกียรติโปรดักชั่นนี่จัดมวยและแฟนชอบ
โอ้โห
โอ้
หมัดจิ้มไป ที่บริเวณโกกหูครับยอดลิลลี่
ยอดลิลลี่นี่ สาวน้อยวัย17 ปีเท่านั้นนะครับ บัวริมบึง 24 ครับ
เอาล่ะครับ
หมดยกที่หนึ่ง
พักครู่เดี๋ยวเรากลับมาชมกันต่อครับ
นี่นะครับ 5,000 เลย
ครับชมภาพช้ายกแรกนะครับ น้องแป๋วบัวริมบึงสปีดหมัดถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แม้ว่าจะห่างสังเวียนไป 4-5 ปีเต็มๆครับ
โอ้น้องแป๋ววันนี้ มาแรงเหลือเกินครับแต่ว่าก็ต้องดูทีเด็ดจากนักมวยจากสปป.ลาวยอดลิลลี่เองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
คนแน่นเลยนะครับ วันนี้ ยิ่งเย็นยิ่งแน่น
ยิ่งแดดร่มลมตกมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหคนจากกรุงเทพมหานครของเราเดินทางมาชมเพียบเลยครับที่สำคัญเนี่ยเป็นใจกลางกรุงเทพจริงเพราะว่าติดรถไฟฟ้าใต้ดินลาดพร้าวด้วย
ครับ
เดินทางมาสะดวกมากครับสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกครับมาดูกันต่อยก2ครับ
บนเวทีลุยเลยบัวริบึงวันนี้นะครับท่านอดีตสส ทุกสมัยครับของเพชรบูรณ์คุณแก้วบัวสวรรค์นี่มาลุ้นถึงขอบเวที นี่ไม่ต้องห่วง
โอ้โหตามตัวสวย
ยกสอง
โอ้โห
ครับ
ลุยเลยครับหมัดชุดของบัวริมบึงอ้าวยอดลิลลี่โดนเข้าไปโดนเข้าไป
เอาละครับ ยอดลิลลี่ โอ้ยโด แบบนี้เนี่ย
เอ๊ะโอ้
ไหวหรือเปล่าครับ
เอ๊ะมียกเข่ากันนะมียกเข่ากันนะ มีกัน อ้าว
เอาไหมเอาไหมสู้ไหมยังสู้ไหมยังสู้ไหม
โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหว ไม่ไหวแล้วครับโอ้เจอ
เจอหมัดปืนกลน่ะหมัดชุด
โอ้
ทั้งซ้ายทั้งขวา
ไม่รู้ไปเก็บกดมาจากไหนนะฮะ
ครับ
บัวริมบึง
ก็รับรางวัลพิเศษไป 5,000 บาทนะครับบัวริมบึงน้องแป๋ว
ครับ ก็เป็นการน็อกแบบ TKO ในยกที่2เลยครับ
ปิดไม่อยู่นะน้องพุกนะ
ครับ
เกือบจะเอายกเข่าบังอ่ะ
โอ้โห
แขนปิดไม่อยู่นะครับโอ้โหครับ
เอาละครับเดี๋ยวติดตามมวย ชูคู่ที่3เนี่ยนะครับเป็นมวยคาดเชือกนานาชาติด้วยครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เนี่ยดูดิหมัดเข้าเป้าทั้งใบหน้าทั้งลำตัว
โอ
ตั้งหลัง้ไม่ทันนะครับ
หมวกกันน็อกก็เอาไม่อยู่แล้วพี่นนท์
ใช่ครับ
แม
พยายามจะสู้นะครับยอดลิลลี่เนี่ยยกเข่ากันครับ
่ โอ้โห
เพราะว่า สองแขนกันไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วครับสองแขนกันไม่อยู่ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมมวยคาดเชือกกันต่อในช่วงหน้าครับ
ท่านผู้ชมครับต้องยอมรับว่าบัวริมบึงนะครับก่อเกียรติยิม มองเทพธนบุรีนะครับรายนี้สวยสังหาร วันนี้ทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็มีรางวัลพิเศษด้วยนะครับจากประธานกรรมการของสวนลุมไนท์บลาซ่ารัชดาภิเษกคุณชาญตุลยาพิสิทธิ์ชัยพร้อมทั้งคุณรัญชัยสอนสิริประธานหน่วยการจัดด้วยนะครับแล้วก็อดีตสสเพชรบูรณ์ทุกสมัยคุณแก้วบัวสุวรรณนี่ทั้ง3ท่านเลย